เดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบสาม เพื่อนบ้านพาไปย่างบนเขาน้อยๆตรงนี้นะคะ มาถึงทางขึ้นเขาแล้วนะคะ จะเป็นทางสั้นๆจักหน่อยเฮาก็ค่อยๆย่างขึ้น
Es gibt beide Wege.
เดินขึ้นไปนะคะ เดิน ช้าๆนะคะ
Das ist der größere und das ist kleiner.
ทางสั้นมาก ทำให้ล่าช้า
เจอบลูเบอร์รี่ ขอชิมนะคะ หิวน้ำนะบ่มีบ่ได้เอาน้ำมา ได้ชิมอันนี้ก็ดี ขอยังชั่วหน่อยบ่ได้หิวน้ำปานใดมันเปรี้ยวๆหวานๆลดกระหายน้ำได้จักหน่อย
ออกมาย่างผัดลืมเอาขวดน้ำมานำคิดว่าสิ
ข้างบน ย่างต่อไปเด้อจ้า
บ่บ่บ่หิวน้ำนะคะ ก็เลยบ่ได้เอามาโชคดีที่เจอบลูเบอร์รี่
โอ้น้ำต้นไม้นี่ก็มีบลูเบอร์รี่
กินแก้กระหายน้ำ
อุ้ยหลายขนาดนะคะบลูเบอร์รี่ กระต่ายไม้ <laughs> ตายไม้ สองข้างทางมีแต่บลูเบอร์รี่ต้นน้อย มีคนมานะคะ แล้วก็มีที่นั่งนำโอ้อย่างนี้ต้องมีที่นั่ง ที่นั่งชมวิว ชมวิวเนาะอ่าดุงคือ
Ja, aber das
อะไรบ้า
ระหว่างทางก็เจอแต่บลูเบอร์รี่ ถ้าสิเก็บก็เขาให้เก็บได้บ่เกินคนละสองโลนะคะ แต่มื้อนี้เราสิบ่เก็บดอกเพราะว่าบ่มีเวลา
โอ้ยบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย
เอาไว้ให้นกให้จิ้งเหลนสัตว์ป่าในแถวนี้กินดีกว่า
ตรงนี้มีแต่หินโอ้จอมมัน มาถึงจอมมันแล้วเด้อ จอมเขาแล้ว
ย่างไปย่างไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามาเดินนะคะ มีแต่ป่า
อุ๊ยโอ้ตรงนี้มันเป็นอุ้ยมันเป็นเหวนะเนี่ย อันตรายนะคะ มันเป็นหินลงไปแล้วก็เหว อันนี้อันตรายนะกาแฟลีเฮียอิส
Es hat nochmal Lothar Weg eingegangen und
โอ้มันเป็นกาแฟ ลีด้วยจ้ะ
einer ist zwischendrin. Entweder ist es der, wo die Klippe.
คนทำหินมา ตรงนี้มีใครเอาหินมาทำหินให้ใครอยู่นี่ มีคนเอาหินมาวาง โอ้มันเป็นล็อกแล้ว มันเป็นรู
มาถึง จุดชมวิวตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ
Da kann man schön Foto machen.
โอ้
Jetzt sind die, die Tannen so gewachsen.
ตรงนี้ดูวิว sea view โอ้ sea view
Gut, hast du nicht heiß in deinem Pullover?
ไหน
Ne? Yes.
ปุโร
Jetzt gehen wir zuerst zum, zum Häuschen Rossbuch.
Danke gut, ich habe Bubulu.
Was hast du? Schügeli.
Ist schön hier.
Hast du Foto gemacht?
Ja.
Gut.
เฮาพักจุดนี้บ่นานนะคะ เฮาก็เดินต่อไปอีก
อุ้ย
Vielleicht so Mittwoch, Donnerstag gehen.
เดี๋ยวมันสิมืดก่อน มาพ้อวิวอีกข้างนี่ สวยๆนะคะ เป็นแม่น้ำนำ
Ja.
เห็นแม่น้ำนำ ซีวิว
มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ในนี้นะคะ
มีเรือนหลังน้อยๆอยู่นี่นำ
Zurück?
โอ้แม่ตรงนี้มันมีโอ้ schön sieht sieht gut
Aha, dann geht es dort oben, wo der Feldweg ist, gell?
Sieht gut hier ist.
Das ist bei Schwarzen länger als bei Weißen. Der Weg zum Wasser. Ja, das ein Meter
แม่น้ำอันนี้เป็นทะเลสาบนะคะ ไม่ใช่ทะเลน้ำเค็มนะคะ เป็นทะเลสาบน้ำจืด ชื่อว่าแม่น้ำทูน เมืองทูน
Ja, das ist schon gut. Das Problem.
Ja, so sechs.
So, was ist das?
ตรงนั้นเป็นเขานีเดอร์ฮอร์น
Gar nicht da gewesen.
นีเดอร์ฮอร์น แม่น้ำทูนเซนะคะ
โอเคค่ะ เดินมาตั้งหลายชั่วโมงขากลับปวดขานะคะพอดีเพิ่นมีรถมานำก็เลยอาศัยรถเขากลับนำ
โอ้มามา
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ หนทางนี้อีกยาวไกลต้องเดินไปเรื่อยๆ